여러분 안녕하세요 저는 김예입니다. ซีซั่น 4 Vacation on Korea อี ซีซั่น 4 Vacation on Korea อีอูชินกันอึนฮวานยองอิมนิดา สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vacation On Season 4 Vacation on Korea ซีซั่นนี้นะขิงจะพาทุกคนไปพิชิตยอดเขาสูง แล้วพาไปนั่งเหงาแบบสาวเกาหลีที่ริมทะเลฤดูหนาว แล้วไปเที่ยวเกาะแห่งความโรแมนติกสัมผัสเพลงรักในสายลมหนาว แล้วไปถ่ายรูปอัพลง IG อัพเป็นปีก็อัพไม่หมด รับรองว่าซีซั่น 4 นี้จะต้องถูกใจทั้งสายกินและสายเกาแน่นอน แล้วมาหลงไปพร้อมๆกันนะคะ Vacation On Season 4 หลงจนหลงรัก